ที่จังหวัดลำพูนนะปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้านี่แตกตื่นเลยฮะที่ตลาดเพราะอะไรพายุหมุนนะถล่มกลางตลาดลำพูนแบบนี้ครับ โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเต็นท์ยังเอาไม่อยู่เลยอ่ะโอ้โหปลิวอย่างนี้เลยอ่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าครับตอนแรกเนี่ยกำลังตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะครับวางสินค้าเพื่อรอจำหน่ายกับลูกค้าที่ตลาดนัดแยกคอกวัวครับอำเภอเมืองลำพูนเนี่ยแหละครับแล้วจู่ๆคุณผู้ชมมันเกิดพายุหมุนพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงครับพ่อค้าแม่ขายบางคนที่เพิ่งตั้งเต็นท์เองเพิ่งตั้งร้านนะฮะแล้วคนที่มาจับจ่ายซื้อของก็ตกใจไปตามๆกันนะนี่ก็มีภาพหลายมุมเลยดูฮะโอ้โหเศษผ้าใบมันปลิวแบบนี้เลยเนี่ยนะครับซึ่งพายุหมุนก็พัดเอาเต็นท์ผ้าใบพลาสติกแล้วก็เต็นท์บังแดดปลิวว่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยพายุหมุนเนี่ยเกิดประมาณห้านาทีครับก่อนที่จะสงบลงทำให้พ่อค้าแม่ค้าก็งงครับคือเอาล่ะนอกจากเดี๋ยวต้องตรวจสอบทรัพย์สินเสียหายต่างๆแล้วเนี่ยนะพวกเต็นท์เต็นท์อะไรต่างๆเหล่านี้ข้าวของที่มันพัดแล้วเนี่ยพายุหมุนเนี่ยมันเกิดได้อย่างไรช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับผมโดยแม่ค้าร้านอาหารข้างตลาดนัดแยกคอกวัวครับเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงที่สภาพอากาศมันมืดครึ้มแล้วจู่ๆเนี่ยมีลมพัดทางทิศใต้ของตลาดแล้วเกิดพายุหมุนหนึ่งลูกก่อนครับแล้วเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยมันก็เกิดพายุหมุนขึ้นอีกรอบหนึ่งเต็นท์ของพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับก็ถูกแรงลมเนี่ยพัดปลิวไปคนละทิศคนละทางเลยพ่อค้าแม่ค้าหลายคนทำยังไงฮะก็ต้องรีบหุบร่มเก็บเต็นท์ก่อนแล้วก็เก็บสินค้ากันอย่างฉุกละหุกเลยซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นพายุช่วงเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะครับอ่านี่ก็นำมาฝากกันจากลำพูนนะแล้วก็หลายจังหวัดเองอากาศอย่างที่บอกไปช่วงนี้ก็เข้าสู่ภาวะหนาวเย็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวเราก็มีบรรยากาศมาฝากกันนะครับ
ค่ะ